สวัสดีครับ ผมนายชนินทร์ คุ้มกัน รหัสนักศึกษา 61122536083 คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาเทคโนโลยีไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ จะมาพูดถึงความเป็นไทย เอกลักษณ์ไทย ภาษาไทยคือภาษาพูดที่ใช้สื่อสารกันได้อย่างเข้าใจ ถึงแม้จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันไปบ้างในแต่ละพื้นที่ รวมถึงการใช้ศัพท์กับบุคคลในระดับต่าง ๆ และอักษรไทยที่ใช้ในภาษาเขียนโดยทั่วไป การแต่งกาย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันการแต่งกายของชาวไทยจะเป็นสากลมากขึ้น แต่ก็ยังคงเครื่องแต่งกายของไทยไว้ในโอกาสต่างๆ การแสดงความเคารพด้วยการกราบและการไหว้นะครับ ซึ่งแบ่งแยกออกได้อย่างชัดเจน เช่น กราบพระพุทธรูป กราบพระสงฆ์ กราบไหว้บุคคลในฐานะหรือวัยต่างๆ ตลอดจนการวางตนด้วยความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ การแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณครับ สถาปัตยกรรม เห็นได้จากชิ้นงานที่ปรากฏในศาสนสถาน โบสถ์วิหาร ปราสาทราชวัง และอาคารบ้านทรงไทยนะครับ ศิลปวัฒนธรรมและประเพณี ประเทศไทยมีการติดต่อกับหลายเชื้อชาตินะครับ ทำให้มีการรับวัฒนธรรมของชาติต่างๆเข้ามา แต่คนไทยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม และปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของไทยนะครับ ดนตรีไทย กีฬาไทย และการเล่นพื้นเมืองต่างๆครับ วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยที่สำคัญจนกลายเป็นวัฒนธรรมซึ่งนานาชาติยกย่อง และคนไทยมีความภาคภูมิใจตราบจนทุกวันนี้นะครับ ได้แก่ ไทยเรามีภาษาและตัวอักษรเป็นของตนเองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้ในปีพ.ศ. 1826 นะครับ และได้มีการแก้ไขกลายเป็นภาษาไทยในที่สุดที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ศาสนานะครับ พลเมืองไทยส่วนใหญ่ของประเทศเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา ศาสนาจึงมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์วัฒนธรรมด้านต่างๆ คนไทยได้ยึดถือเอาหลักคำสอนของพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะครับ การแต่งกายนะครับ คนไทยมีแบบฉบับและมีวิวัฒนาการมานานแล้ว โดยมีการแต่งกายที่แตกต่างกันตามสมัยและโอกาสต่างๆ โดยมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบันครับ ศิลปกรรมนะครับ ถือเป็นภูมิปัญญาไทยที่สำคัญโดยเป็นผลงานที่สร้างขึ้นเพื่อความสวยงามก่อให้เกิดความสุขทางใจ ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยแรงบันดาลใจจากพุทธศาสนาครับ ธงชาติไทยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ มีลักษณะธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้สีหลักในธงสามสีคือ สีแดง ขาว และน้ำเงินครับ ภายในแบ่งเป็นแถบห้าแถบ แถบในสุดสีน้ำเงิน ถัดมาด้านนอก ทั้งด้านบนและล่างจะเป็นสีขาวและสีแดงตามลำดับนะครับ แถบสีน้ำเงินมีขนาดใหญ่กว่าแถบสีอื่นเป็นสองเท่า ความหมายสำคัญของธงไตรรงค์นั้นหมายถึง สถาบันหลักทั้งสามของประเทศไทย คือสีแดงนะครับจะเป็นชาติ สีขาวศาสนา และสีน้ำเงินครับ คือพระมหากษัตริย์ สีทั้งสามนี้เอง คือที่มาของการเรียกชื่อธงนี้ว่าธงไตรรงค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้ธงนี้เป็นธงชาติไทย ขณะนั้นยังเรียกชื่อประเทศว่าสยามนะครับ เมื่อช่วงปลายปี พ.ศ. 2460 นะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาการชักธงช้างเผือก ซึ่งใช้เป็นธงชาติมาตั้งแต่รัชกาลที่ 4 นะครับ